ผมไม่เชื่อว่าจะมีอะไรเข้ามามาหยุดยั้งการเติบโตของประเทศไทยได้ ประเทศไทยเราต้อง take off แน่นอน แม้ว่าในขณะนี้เมื่อวานนี้เนี่ยผมเห็นคลิปอยู่ชิ้นหนึ่ง ผมเห็นแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจเลย เป็นคลิปอันหนึ่งซึ่ง มีการอ้าง คำพูดของ ไอ เอ็ม เอฟ ในอดีต สามสี่ ปีที่แล้ว ว่าโลกกำลังแย่อย่างนู้นอย่างนี้นะครับเมืองไทยก็แย่ แล้วก็เติมคำพูดของตัวเองลงไป ว่าแย่เงินก็ไม่มีต้องมีการแปรรูปต้องมีอย่างนู้นอย่างนี้ ทุกอย่างแย่ไปหมด แล้วก็ไปเอาคลิปที่ผมเคยพูดเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ในงานเสวนาแห่งหนึ่ง ที่เตือนรัฐบาลบอกว่าเราต้องบริหารจัดการให้ถูกต้องประเทศถึงจะดีได้ มาผสมผสานเข้าด้วยกันแล้วออกไปอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ผมก็อยากจะเตือนว่า บ้านเมืองนี้มันเป็นของคนไทยทุกคน มันไม่มีประโยชน์เลยที่ใครที่คิดทำอย่างนั้น เพราะมันไม่เพียงแต่จะไม่ได้ผลนะ มันเป็นสิ่งที่ผิด ผิดทั้งต่อตัวเอง ผิดทั้งต่อรับผิดชอบต่อบ้านเมือง อย่าทำเลย จะเสียอนาคตกันเปล่าๆมาร่วมกันทำงานดีกว่า ทำให้บ้านเมืองของไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วถ้าเราทำได้อย่างนั้นทำให้เต็มที่ในหนึ่งถึงสองปี ผมเชื่อว่าไม่มีใครจะมาหยุดยั้งประเทศไทยได้ เราจะไปฝันไปข้างหน้าว่าเราจะต้องได้ จี ดี พี ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ผมเคยบอกแล้วว่าโครงสร้างเศรษฐกิจขนาดนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันและปฏิรูปมัน และถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการในการบริหารจัดการ เมืองไทยก็จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้ยาก
ตัวเลข จี ดี พี ครึ่งปีแรกที่โตถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้ บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว และกำลังฟื้นตัว ที่เห็นได้ชัดคือการบริโภคภาคเอกชน ซึ่งมีสัดส่วนมากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ฟื้นตัวแรงเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่การลงทุนภาครัฐและการท่องเที่ยวยังทำหน้าที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดี และล่าสุดมีการใช้จ่ายในครัวเรือนที่ฟื้นตัวจากภัยแล้งเข้ามาเป็นกำลังเสริมทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง ขณะที่เราเติบโตยังมีอีกหลายๆประเทศที่ไม่เติบโต บางประเทศถึงกับติดลบด้วยซ้ำ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของโลกตกต่ำเช่นนี้ แต่ประเทศไทยก็ยังสามารถเติบโตได้
ใครจะเลือกแบบผมบ้างยกมือ แบบมีอนาคตเนี่ยแบบยั่งยืนเนี่ย เออสัญญาแล้วถ่าย
สองปีที่ผ่านมารัฐบาลได้เดินหน้าปฏิรูปและวางรากฐานให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนโดยยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตหรือ New Engine of Growth โดยผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ S-Curve ใน สอง รูปแบบ รูปแบบแรกหรือ First S-Curve เป็นการลงทุนต่อยอดเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีอยู่แล้วเพื่อเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะสั้นและระยะกลางส่วนรูปแบบที่สองหรือ New S-Curve เป็นรูปแบบของการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ ห้า กลุ่ม คืออุตสาหกรรมหุ่นยนต์ การบินและโลจิสติกส์ ดิจิทัล การแพทย์ครบวงจร และอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพ และเคมีชีวภาพ เพื่อเปลี่ยนรูปแบบสินค้าและเทคโนโลยี และเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตในระยะยาว ธุรกิจใหม่หรือกลุ่มสตาร์ทอัพเป็นอีกกลไกสำคัญที่จะเข้ามาพลิกโฉมเศรษฐกิจไทยสู่อุตสาหกรรมยุคใหม่เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ยุค สี่จุดศูนย์ รัฐบาลได้ออกมาตรการสนับสนุนกลุ่มสตาร์ทอัพโดยตั้งคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจเริ่มต้นแห่งชาติเข้ามาขับเคลื่อน ตั้งเป้า ห้า ปี ผลักดันให้สตาร์ทอัพพลิกโฉมสังคมและเศรษฐกิจไทย โดยจะตั้งกองทุนสนับสนุนวงเงิน สามพัน ล้านบาท และมาตรการทางภาษี อาทิ ยกเว้นภาษีกิจการร่วมทุนให้ สิบ ปี ยกเว้นภาษีเงินได้ ห้า ปี และยกเว้นภาษีวิจัย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เกิดการคิดค้นนวัตกรรม และให้สตาร์ทอัพก้าวเดินได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งวันนี้เกิดผู้ประกอบการสตาร์ทอัพมากกว่า หนึ่งพัน ราย ปัจจุบันการค้าขายกับ สี่ ประเทศเพื่อนบ้านมีมูลค่ากว่า เก้าแสน ล้านบาทต่อปี และยังมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์ในการดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศ ช่วยดันมูลค่าการค้าชายแดนให้สูงขึ้น ที่สำคัญยังเป็นการจัดระเบียบแรงงานต่างชาติ กระจายความเจริญสู่ท้องถิ่นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และจัดระเบียบบริเวณชายแดน เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ระยะแรกรัฐบาลได้นำร่องใน ห้า พื้นที่ คือแม่สอด มุกดาหาร สระแก้ว ตราด และสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพและความพร้อม ทั้งในแง่ที่ตั้ง มีฐานการผลิตที่โดดเด่น มีความพร้อมในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและแรงงาน และไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ โดยนำร่องที่สระแก้วเป็นแห่งแรก เนื่องจากเป็นพื้นที่มีศักยภาพในการพัฒนาสูงสุด มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าพื้นที่อื่นๆ ที่สำคัญไม่มีความขัดแย้งในพื้นที่ และยังมีฐานการผลิตในอุตสาหกรรมและการค้ารองรับอยู่แล้ว ระยะที่สองเพิ่มอีก ห้า แห่ง คือที่เชียงราย หนองคาย นครพนม กาญจนบุรี และนราธิวาส เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของ เอ อี ซี โดยคาดจะส่งผลให้มูลค่าการค้าชายแดน ทะลุหลัก หนึ่งแสนล้านบาท ล่าสุดคณะรัฐมนตรีคลอดกฎหมาย สี่ ฉบับ จัดทัพลดงดภาษีเต็มพิกัด เพื่อดึงนักลงทุนเข้าลงทุนในพื้นที่ มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ ให้สูงลิ่ว อาทิยกเว้นภาษีนิติบุคคล สิบห้า ปี รัฐบาลประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีทองแห่งการลงทุน เพื่อกระตุ้นการลงทุนในภาคเอกชน หนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจ โดยกระทรวงการคลังได้ออกมาตรการทางภาษีชุดใหญ่ เพื่อเร่งรัดให้เกิดการลงทุน อาทิ ให้หักค่าเสื่อมได้สองเท่าสำหรับการลงทุนใหม่ ขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมอนาคตไทย หรือ New Growth Engine ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สิบถึงสิบห้า ปี ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับผู้เชี่ยวชาญ เงินอุดหนุนการวิจัยพัฒนานวัตกรรม ผ่านกองทุนวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เว้นภาษีรถต้นแบบที่นำเข้าเพื่อการวิจัย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ ให้สิทธิพิเศษสำหรับการเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่ในไทย ตั้งกองทุน Thailand Future Fund ระดมทุน หนึ่งแสนล้าน เปิดให้เอกชนร่วมลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ ซึ่งมาตรการชุดนี้จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างแข็งแกร่ง
ความจูงใจให้นักลงทุน ไทยและต่างประเทศเข้ามา
การลงทุนด้านพลังงานเป็นการลงทุนอีกด้านที่จะเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยในช่วงสองปีที่ผ่านมาได้เกิดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานครั้งมโหฬาร ทั้งการสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ วางระบบส่งและสำรวจแหล่งพลังงานใหม่ รวมเงินลงทุนกว่า หนึ่งล้านล้านบาท ที่สำคัญได้ปลดล็อกกฎระเบียบและการแก้ไขผังเมือง ส่งผลให้การลงทุนด้านพลังงานทดแทน ทั้งขยะ ชีวมวล ลม และแสงอาทิตย์ เดินหน้าได้อย่างเต็มที่
And chairman of the National Film and Video
รัฐบาลยังเปิดมิติใหม่ด้านการลงทุน
International.
ด้วยการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์อย่างจริงจัง ล่าสุดเตรียมตั้งกองทุนส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ครบวงจร และมาตรการส่งเสริมความร่วมมือกับต่างประเทศ ตั้งเป้ายกระดับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ติดอันดับหนึ่งในสามของเอเชีย โกยรายได้เข้าประเทศ จากปัจจุบันที่ทำรายได้ปีละกว่า หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป้าหมายสำคัญของการเร่งวางรากฐานเศรษฐกิจ ก็เพื่อให้ประเทศหลุดจากกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง สู่ประเทศที่มีรายได้สูง ก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ประเทศที่พัฒนาและขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืน